หมาก ปริญ คิมเบอร์ลี่ย้อนวันหวานครบรอบ1ปีงานหมั้น บอกรักกันแบบสุดสวีท แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันมา แต่ความหวานนั้นไม่เคยลดลงเลยค่ะสำหรับคู่รัก พระเอกหนุ่มหล่อหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ ล่าสุดครบรอบพิธีหมั้น1ปีที่จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2566 ทำเอาทั้งคู่นั้นหวนรำลึกถึงความหวานโพสต์ภาพบรรยากาศในงานหมั้นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของกันและกัน ด้านหนุ่มหมาก ปริญนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวและแคปชั่น Anniversary พิธีหมั้นที่รักคิมเบอร์รี่ส่วนทางด้านสาวคิมเบอร์รี่นั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกัน และก็ระบุแคปชั่นซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า วันนี้ปีที่แล้วเราได้ฉลองบ้านใหม่ของเราและพิธีหมั้นไทยล้านนาที่นี่ คำพูดไม่สามารถอธิบายได้ว่าฉันมีความสุขและขอบคุณทุกวันที่ได้เป็นภรรยาของคุณ และใช้ชีวิตที่เราใฝ่ฝันมาตลอด ได้เลยค่ะว่าแต่งงานแล้วความหวานเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลย ยังไงก็ร่วม Happy Anniversary ของทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ